สบดีสบยดีค่ะเสียบุาสบดีพี่น้อนี่ยเป็นะมนนี่ยุ่เนี่ที่กาเนาะมันนี่สิมาเสียซอทานตเตนที่ก้าพี่าหัวเนาะกระิ่ลงอันนี้กะอ่าอ่าตอนนี้เนาะย ก็นี่กำลังลงเดิน F4 ข่อยด้วยค่ะ33เดินสถานะแมนบอสเบอร์33เบอร์ที่หามันหาบ่านบอกแมนเจยที่แดงไหมพี่น้องสีแดงข้างหน้าบรรยากาศนาทีสองเนาะอันนี้ก็กริบจากอ่างทอง สถานที่หาเด้พี่น้องพินล้างมาเนยใรโอบเลยตามนางหัวสิได้นางเบื้องล้างเขาแล้วนี่นะอาทานเห็นไหมทานท่านเออเออใค่โหนนะ ก็สางบายนะอนนี่หืมห้อขอหายใจเด้อขับมดลหอมนีีตกหอบเลยนะหอคนเดียวอบคนเดีหองมอม้านะจักหันใจอ้าเชอนี่อไนี่ข้าแล้วเนี่ย ไม่ได้ขาเลยขาเลยข้านวดตือขายิงกระจุ่มมาเลยเพือดูนี่เกี่ยวเที่ยงนี่โอเปราน ฟาอสะดอะไนะโม่หัวทยโม่หัวท่คือ้ย้สมัยสมัยนอน้อกันนะสมัยายเลยไปไปไเกต้า ค่อยมาคเดียวธรรมดาเนาะน้ำมัวบ้านซาฟอาเฮ้เฮ้รัวยงรัวเขลยอน้ำันนบีน้ำตานนะตันโบได้เข่าอะไรเสียอะไรสิเปอร์น่ะได้เลยแป๊บแป๊บ ลาก <okay okay ิ้า <ke ี้นมาดีโีมาดีดีดีลก้มาดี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 ตีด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 าดีดีดีหีดีมีดีดีดีมีดีดีดีีดีดาดีด oui> ีดีีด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 ดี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 ีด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 ะีดี บอลก็ตาวะเคือาบ้อแกานแม่เ็วเลนเป็บ้เลนบ้านเนแอาโซลีลาเนไก่เถอะคนนักข่าหเปิดสิ่มือยุบรนเลนทัว

มอนนัองนอนนักเบอร์เก้าร้อยเก้าเก้านลาสตนะแบอะไรพี่เอเดียวี่เอาอยิงนะมีบอกมีคนเขา

ก็หัดได้หมูหัดเนี่ยยนไปบริกาวด้โอ้ยงูมูม

อยู่ทุกอยา่างมันต้องมีวันจืดจางนะไม่ไม่กัมขมหักนะไบอกกัขมขมกัมขมบาทใจสิบาททัวแหละเจ้าของได้สีได้นะชิบวนะ์เนาะไม่ตกลอปเลยเลยถามกระไดมัน 没有。<noise> <noise> <noise>

แกวตาเนี่ยูยี่แก่กองเสียอะไรจม่เวดานี่ไม่ต้องเ็มเขาก็ไม่นอนก่อนกองเสียะเะ นสว่เบ็ดบีเบ็ดบีเบ็ดบีออยม่มีเยเป็นเด่นแค้นด้วยการกินแล้วเปล่าไม่บอ nó subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video ơi nọ ุ่คก้าวยิ่ง่งาแล้วัวสนแลมีคนแคนอีกรแม้จงรอ้รด้นตวเสียหน้าเอ้ย กินกระเพาะรบอกใหจีนันกินแบ็เลยโดไหมเสียเบิดเวลาท่านท่านให้พัฒนาภาพกินสินดานเลยเบิดเวลาอลไพี่น้ะงไม่เที่ยงเลตส่งค่าส่งค่าส่งคยืมส่งไปได้แคกก็ซื้อหวานนี่ข้ากระชาเผ็ดขาดเลยวะ เตีส,ส,ส่งขาเดินสื่อได้ใ่ส่งขานะส่งข้ากบซื้อได้พี่น้องขาแน่ส่งอาใจว่านี่มาเบิงมมันหลบได้สงขาเีบนได้จเี่บท่านมีแรงด้วยใ่เสือยอันนี้กะวยกองเสียงคือเก่า แพ็กเสมอเ่าเคยเปลี่ยนบ้างะหมแม่วงานตอนนี้แบต่อุ่นอุ่นยินหนำหุ่นินเล่ข้อเห่งยินเห่งยัง้งุ่น เามาเด้อเด้อมยังอหนนี้ี่ตี๋่ลูตังซองเด้อพี่น้องไปสนาเด้อโดยแซงให้่าขึนเด้อสนาเด้อสด้ดังหมู่ได้โอมมาต็โสดเขาเลี้ยงนน่นไหนสนาเด้อพักบิสินดาดุ้นด

งานวุ้นอ้วา้นะดึงนั่ง่่านม่ดใจอกดใจโอเห็นโอ้ยโอ้หมูอราอหเนีะยาเงินเนี่ขาใจอยู่บเงินเดื่อนเลย

调查系列。

เน้ขาเอินลูกง่าบต้าเขาจะเอิลูกงาอันนี้นะฮะเต้ขวมพ้วนเซียสูเสียยูโอ้เสียเบิดเสียเบิดเจมอนแท้แล้วแท้แล้วเนาะแท้์นนะดวนดวนวนเรือเอือสองมีนาทีเขายังเขายัางขาวได้ท้าเดลต่ำ สบายดีนองอยู่ห่องหาซามเด้ออายทองทองทองก็เรื่องของแจ็คกก็เรื่ uh h h องขอข่อยเลยเนาะจีมอนโนเจนนนเจวุ่น ไอ้สิ่งกูตกให่มากสิมหน่อยด้อยังจะนาทีปะสามบอกสองนิ้มเนี๋ยวเนียหน่อยด้วยที่นี่ยังดึงเอาไว้ยุ่งแผ้แล้วโอกหลอบเลยเด้วยยังยังเดือบผู้ชายด้อ โดยเสียอานเจ๋อเด้อว to ูจะเตแหงไม่ทันแพ้แล้วแพ้แล้วหันอนน้ำ um um ัเ่าบ่อยก่อนตีไม่หบ่อยสารเาจ้าตีบานสารเปาพทสารเปาแพ้ทรงราคาเสื้อขาด แพ้เด,ด้พี่นนอพี่น้อ,นอโตหอบแล้วเดอ้อไกินซิดดานแล้วโบแพ้นาะโฆษณาเขาเดสส์ตานเป็นอะไรหนาวด้วยต้องหมดซื้อพี่นนอสิเมืออไรเดอ้อลิปนี่คอเจอใบสิ่งแล้วพี่นนอบายบายเดอ้อขออัคลิหนะ